บางคนทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ
ทุกคนที่ทำและประสบความสำเร็จคือคนที่เขารู้เป้าหมาย ว่าเป้าหมายชีวิตของเขาอยู่ในช่วงเนี้ยที่เขาปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกผักปลูกอะไรไว้เพื่อกินนะไม่ใช่เพื่อขาย
ครับ
มีอยู่มีกินมีใช้แล้วขายทำไม
อืม
เหลือค่อยขายได้ไหมเดี๋ยวเงินมาเอง
อืม
ว่างๆก็เผาถ่านทำปงทำดินทำปุ๋ยอะไรไปเรื่อย
ต้องรอเวลาถึงห้าปีเหรอเราถึงจะได้เงินนั้น
ก็ไม่ทำเพื่อเงินก็ไม่ต้องรอเวลา ทำเพื่อกินน่ะ
อืม
ทำเพื่อมีอยู่มีกิน แล้วรอเวลาอะไร
อืมก็สรุปแล้วมนุษย์นี่ก็คือ
เออ
อยู่กินนอน
ใช่ก็แค่นั้นเดี๋ยวก็ตายแล้ว
อืม
แล้ว เอาเงินไปทำอะไร เวลาตายไปได้ไหม แต่ให้รู้ว่าอายุหกสิบแล้วไม่มีต้นไม้ยี่สิบสี่ล้านรออยู่ ไม่จำเป็นต้องขายหมดยี่สิบสี่ล้านขายทีละสี่ห้าต้นก็ได้ ต้องการใช้เดือนนี้แสนนึงก็ขายห้าต้น
อืม
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
เออแล้วก็ที่เหลือก็ให้ลูกให้หลานไป
อืม
ถ้าทุกครอบครัวเป็นอย่างนี้หมดอีกหน่อยเงินจะไม่มีความหมาย
อืม
เพราะนั้นใครที่ก็ตามที่ว่าเมื่อไหร่จะมีกิน มันมีตั้งแต่ทำแล้ว
อืม
อ้าวเช่น สามวันก็ได้กินถั่วงอกแล้ว
อ่า
เพราะถั่วงอกเพื่อกิน
ครับ
ปลูกผักอาจจะยี่สิบวันสิบกว่าวันสามสิบวันหรือเต็มที่สองเดือน
อืม
ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักปลูกผักสวนครัวสองเดือนก็
อืม
ก็มีอยู่มีกินแล้ว อย่าลืมว่าคนเจริญชีวิตได้เพราะเกษตร
อืม
เกษตรแปลว่าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
อืม
ไม่ได้แปลว่าเพาะปลูก เกษตรคือความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
อืม
เกษตรแปลว่าอาหาร
อืม
เพราะนั้นคนเราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอาหาร ทำงานแทบเป็นแทบตายเพื่อหาเงิน แล้วเอาเงินมาซื้ออยู่ซื้อกินซื้อใช้ ก็ทำไมไม่ทำอยู่ทำกินทำใช้เลยทำไมต้องไปหาเงินแล้วเอาเงินมา มันอ้อมเกินไปเสียเวลา
เอ้ากว่าจะได้มาอย่างที่ คุณลุงเกิกทำเนี่ย มันก็ไม่ได้มาง่าย
ก็ไอ้ง่ายไม่ง่ายหรอกแต่มีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายเราเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อใช้ไม่ใช่เพื่อเงิน ถ้าเพื่อเงินก็เมื่อไหร่จะได้เงินก็ท้อ เอ่อแต่ถ้าเพื่อกินอะไรได้กินเร็ว ผักบุ้งยี่สิบวันได้กินแล้วถั่วงอกสามวันได้กินแล้ว
ๆอืม
ช่วงแรกๆที่เริ่มต้นอาจจะมีซื้อบ้าง แต่พอเรามีอยู่มีมีกินแล้วเราก็การซื้อน้อยลง อยากกินอะไรปลูกไอ้นั่นแหละ
อืม
มันมีกินเอง ไม่นานหรอกไม่เกินสองเดือน
อืม
แค่นั้นเอง คนที่รวยที่สุดในประเทศไทยยังหาเงินอยู่นะ ทั้งที่เขามีไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านเขาก็ยังหาอยู่ แล้วเมื่อไหร่เขาจะพอเขาหยุดไม่ได้ ทำไมไม่หยุดเขาบอกเขามีความสุขกับการทำงานถามว่าสุขนั้นสุขจริงหรือเปล่า เคยนอนหลับสักคืนสนิทสนิทไหม มีแต่คิดพรุ่งนี้จะทำอะไร อนาคตจะมีโครงการอะไรอีกห้าปีข้างหน้าเขาวางแผนอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
ทั้งที่เงินก็ยังไม่ได้ใช้เลย คนเรากินแค่อิ่ม มีชีวิตอยู่แค่ตาย ทำไงจะให้ใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ที่สุดกับคนอื่นๆ ครอบครัว ชุมชนรอบข้าง ถ้าเป็นงี้ทุกครัวเรือนมันก็ส่งผลถึงประเทศดีทุก ทุกประเทศ ไม่มีคนยากจนในประเทศนี้เลยจะดีดีกว่าไหม โอเค พอแล้วเนาะ
ขอบคุณ